สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทาง Superlight นะครับ เป็น หัวไฟรุ่นใหม่รุ่น RX เก้าสี่ศูนย์ นะ ตัวนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นใหม่ที่ไฟค่อนข้างแรง แล้วก็สว่างเป็นวงกว้าง แล้วก็เป็นรุ่นสวิตช์หรี่นะครับ ประหยัดไฟได้ ตัวนี้แบตเป็นแบตลิเธียมนะครับ สี่ก้อนความจุประมาณ แปดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ และที่สำคัญตัวนี้มีเพิ่มมา ก็คือ USB port ไว้ชาร์จ โทรศัพท์ได้เวลาเราเข้าป่าเข้าสวนกลางคืนนะครับ ตัวนี้ ใส่ทำงานกลางฝนได้แต่ไม่สามารถลงน้ำฝนได้นะครับ ระยะเวลาที่ใช้งานได้สูงสุดประมาณ สิบ ชั่วโมง นี่น้ำหนักประมาณ สี่กรัมนิดหน่อย อ่ะทีนี้ผมจะมารีวิวแสงของ รุ่น RX เก้าสี่ศูนย์ ให้ดูอีกทีครับ นี่ตอน จากระยะที่ผมยืนอยู่ถึงกำแพงนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตร รุ่นนี้มีสองสีด้วยเป็นไฟเหลืองกับไฟขาวอ่ะเดี๋ยวครับส่องไว้ที่กำแพงเนี่ยกำแพงช่องหนึ่งประมาณ สาม เมตรนะครับ ลองดูขนาดของวงกลมนะครับ รุ่นนี้ทั้งไฟแรงแล้วก็วงกว้างด้วย เดี๋ยวผมจะส่องไปที่ยอดไม้ให้ดูนะครับ ยอดไม้นี่ประมาณน่าจะ สี่สิบ เมตรได้ เห็นชัดแจ๋วสบายเลย นะครับ ก็เหมาะกับพวกเข้าป่าอะไรส่องไกลๆ ต้องการความสว่างเยอะๆนะครับ